สวัสดีเด้อค่ะเพื่อนกลับมาพบกับสูอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ่าสูเลิกงานเร็วเนาะค่ะเนาะพอดีหมู่โทรมาค่ะเพื่อนหมู่โทรมาตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะว่าถูกหวย ถูกหวย เกือบสองแสนค่ะเพื่อน <laughs> ถูกหวยเกือบสองแสนบาทค่ะเพื่อนตีเป็นเงินปอนด์ก็ราวๆประมาณสองสี่พันปอนด์ค่ะเพื่อนเขาโทรมาเขา happy หลายเขาก็เลยสิเซิญ เซิญไปเที่ยวหาอยู่ อยู่บ้านหมู่ค่ะเพื่อน ก็เลยอ่า จะชวนเพื่อนไปเที่ยวบ้านหมู่นำกันเนาะค่ะเนาะ เขาก็ทำงานอยู่ร้าน Take Away อะค่ะเดี๋ยวพอดีเขาเลิกงานเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มพอดีค่ะเพื่อนเขานัดสี่ทุ่มเนาะค่ะแต่ว่าจะไปก่อนเพราะว่า มื้ออื่นสูจะต้องตื่นแต่เช้า เนาะค่ะเนาะไปเพื่อเวลาก่อนหนึ่งชั่วโมงเพื่อบางเทื่อได้กลับเร็วจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อค่ะเพื่อนว่าหมู่คนใดไปแหน่สูก็บ่รู้คือกันเดี๋ยวไป เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเขา อ่าชวนไปเฮ็ดอิหยัง <laughs> ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ อากาศก็มืดแล้วเด้อค่ะนี่ช่วง สามทุ่มเด้อค่ะเพื่อนนี่ กะบ่ถือว่ามืดปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่อากาศแบบครึมๆเหมือนฝนจะตกอะค่ะเพื่อน ก็ไกลเติบอยู่เด้อค่ะประมาณสาม สามไมล์ค่ะเพื่อน เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสูจะขับรถไปแป๊บหนึ่ง บ้านยูนิฟาร์มค่ะ เปิดกล้องในรถมืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะเพื่อน <laughs> โอ้ย เลยหม้องทำงานสูไปอะค่ะเพื่อน จากบ้านสูไปหม้องเฮ็ดงานก็ประมาณสองไมล์เนาะค่ะเนาะแล้วก็จากหม้องทำงานสูไป ในฟาร์มอีกก็อยู่ราวๆประมาณ สามไมล์สามไมล์กับสี่ไมล์พู้นล่ะค่ะเพื่อน โอ้ สูก็บ่ค่อยสบายปานใดค่ะแต่ว่าก็กินยารัดไว้ มื้ออื่นก็ได้หยุดหยุดงานมื้อหนึ่งค่ะเพื่อน มืดก็แนมบ่เห็นสูเลยนี่ พู้นละเดี๋ยวใกล้ถึงจั่งสูจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนมืด ถนนนี้มันเป็นถนน speed limit เด้อค่ะเพื่อน เกิดวิ่งเกินสี่สิบมันก็สิ เตือนเนาะค่ะเนาะ ก็จะมืดๆแหน่เด้อค่ะ <laughs> มันออกมาข้างนอกข้างนอกเมืองแหน่ ขับรถมาได้เกือบถึงแล้วค่ะ ซอยใดเนาะคือมืดแท้คุณสูคือสิแนมเห็นเนาะบัดที่นี่ เปิดไฟไปก่อนเลยเด้อ เพื่อเลย <laughs> เอา คือมีไฟ รถตามหลังมาเนาะ รถผู้ใดล่ะ <laughs> เอารถมูตัวนี้แหมตามหลังมาโอ้ย เฮาก็ว่ามันรถผู้ใด <laughs> เงือดหลาย ว่ารถผู้ใดมันขึ้นไล่ดากมา ตามมาติดติดตัวนี้ อืม ค่ะเพื่อน เขาเปิดร้านเทคเอาเวค่ะ อยู่ข้างในพุ่นละค่ะ เขากำลังเล่นไพ่กันอยู่ แจ้งตำรวจจับวะนะ พากันเล่นไพ่
เล่นอะไร
เอามือเลยได้ไหมคะ ใช้ใช้ใช้ครีมไม่เป็นค่ะ
กับแก้มด้วยค่ะ
ไหลมาละอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนับแต้ม
ฮะ
บวก
อันนั้นคือขวดข้าง
แต่เขาเห็น
บวกแล้วต้องแข่งนะ
โอ้ย
ถ้าแข่งนี่ทำไมไม่ใส่
ๆมาจากไหนเนี่ย
ใส่คิ้วค่ะ
เสียไหลแข่ง เป็นไงล่ะนับแต้มก่อนเล่นมุกไปทั่ว
ดูนาเดียมันเอา
ฮะ อุ้ย
แข่งดีกว่ามั้ง
ยอมงั้นน่ะตลอดล่ะคอย โอเกียวเด้อ
หันไม่สวยเลย
เขาพากันเล่นไพ่พี่น้องเอ้ยข่อยก็นั่งอยู่เนี่ยแหละ กินเหล้าแล้ว
แจ้งตำรวจมาจับเลย
เออเดี๋ยวข่อยจะไปแจ้งตำรวจมาจับก่อน
ขอโทษนะคะลืมไปค่ะหลายตีน หลายตีนค่ะ
โหเป็นตะกินแรงแท้
กินไปเถอะผัวผัวไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ว่าเหรอนอนอยู่บ้าน
อ๋อใช่ จะต้องไปลาผัวปะเนี่ยผัวจะไม่อยู่หลายวันเนี่ย
ไปพรุ่งนี้
รู้แล้วก็แกต้องลากันไหมล่ะคืนเนี้ย อ๋อ
อุ้ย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 โอ้โหจะแข่งเลยโอ้ย
ใครหัวเราะ
โอ้
ว่าเราถูกใจ ไม่สวย มา มี
มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกัน เขาเล่นไพ่เข้ากับกินเนาะค่ะเนาะเบิ่งนี่ของแสบเฮากับแกมเอ้ย
เอาเธอเล่นด้วยเหรอ
เบิ่งหน้าคนถูกหวยค่ะเพื่อน สองแสน
ไม่ถึง
ก็เกือบถึงอ่ะ
อุ้ยต้องเรียกเจนาเดียปะเนี่ย
เออ
ถึงว่าช่วงนี้หน้าตา
ตังไม่ได้เปล่าตังไม่ได้จับเลยสักบาทเดียว
จั่วละ
ไม่ได้จับตังสักบาทเดียวเลยพี่
แต่พี่นา
ฮะ
แต่พี่นามีเอ็ดสอง
ไม่ ดาวบ้านพอดีเดะเลย พี่สุเป็นวิดี